สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะจาก DJI สาขา Fashion Island นะคะ คลิปนี้นะคะ อุ้มจะพามา unbox โดรนรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ DJI Mavic สี่ Pro นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเซ็ต Creator Combo นะคะ ให้อะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะว่าในเซ็ต Creator Combo ของเรานะคะ ได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ในส่วนของกระเป๋านะคะ ดีไซน์จะคล้ายๆกับรุ่นเดิมเลย แต่ว่าสีจะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งสามารถสะพายได้เหมือนกระเป๋ากล้อง หรือถือที่หูกระเป๋าด้านบนก็ได้ค่ะ แล้วก็เปิดกระเป๋าเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ดึงมาแบบนี้เลย ก็สิ่งที่เราจะเห็นสิ่งแรกเลยก็คือจะเป็นในส่วนของตัวใบพัดสำรองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวรีโมท แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ charging hub นะคะ เดี๋ยวอุ้มขออนุญาตวางในส่วนของตัวอุปกรณ์ด้านในทั้งหมดของเขาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อะแดปเตอร์ power สองร้อยสี่สิบ วัตต์นะคะ ก็กล่องที่เป็นสายชาร์จนะคะแบบ universal นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะว่าด้านในของเราได้อะไรบ้างแบบละเอียดเลย แล้วก็ตัวลำของเราค่ะ นี่เลย ก็ในส่วนของสิ่งแรกเลยนะคะ ที่อุ้มจะโชว์ก็คือพระเอกของเราเลยนะคะ DJI Mavic สี่ Pro นะคะ ก็ในส่วนของตัว cover ของเขานะคะ ก็เป็นแบบใหม่แบบนี้ เราสามารถแกะแบบนี้ออกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวรีโมท อาร์ ซี Pro สอง นะคะ แบบนี้ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ก็คือในเซ็ต Creator Combo ก็คือจะได้มาทั้งหมด สาม ก้อนเลยนะคะ เราสามารถบีบแล้วก็ดึงออกแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ใบพัดสำรองของเขานะคะ ก็มีคู่ A คู่ B นะคะ มีทั้งหมด สี่ เซตนะคะ ขออนุญาตดึงออกทั้งหมดเลย รู้สึกว่าใบพัดจะใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิมนะคะ แล้วก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกับตัว Mavic สาม Pro ได้นะคะ ก็คู่ A คู่ B เหมือนเดิมค่ะ ก็คือสแปร์ทั้งหมด สี่ เซตหรือว่า สี่ คู่นั่นเอง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในเซตก็จะได้ในส่วนของตัว power adapter สองร้อยสี่สิบ วัตต์ในเซต Creator Combo นะคะ ถ้าในเซตธรรมดานะคะที่เป็นตัว อาร์ ซี สอง แล้วก็เซตเริ่มต้นจะได้แค่ตัว หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นสายชาร์จแบบ Universal นะคะ ก็คือได้ทั้งเอเชียหรือว่ายุโรปเลยก็คือจะได้มาค่อนข้างแบบเยอะแล้วก็ครบค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็นตัวเคเบิล ซี ทู ซี นะคะ แบบ Data สาย Data นั่นเองค่ะ แบบนี้เลย มาเริ่มกันที่ตัวโดรนกันก่อนนะคะ เราจะพูดถึงดีไซน์ของน้องกันก่อนเลย ในความรู้สึกแรกหรือว่า first impression ที่อุ้มได้จับครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่มีความ professional แล้วก็บวกกับความเท่หรือว่าน่ารักเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็ดีไซน์ที่เราเห็นได้ชัดที่เปลี่ยนแปลงเลย ก็ในส่วนของตัวกล้องนะคะ กล้องเนี่ยสามารถหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเปลี่ยนแปลงมาในส่วนของตัว wide angle lens นะคะ ที่ในรุ่นเดิมตัว wide angle lens จะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าในรุ่นของตัว Mavic สี่ Pro จะอยู่ด้านบน แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ก็คือจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นแบบ Fish Eye เหมือนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์ และน้ำหนักของตัวโดรนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ตัวใหญ่มากยิ่งขึ้น ต้านแรงลมได้ดียิ่งขึ้น และที่เพิ่มเติมหรือว่าเสริมเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว LiDAR ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของขาด้านขวาของตัวโดรนนะคะ ก็คือจะเป็น LiDAR ด้านหน้านั่นเอง มาในส่วนของสเปคกล้องกันบ้างนะคะ ตัว Mavic สี่ Pro นะคะ ก็ยังคงความเป็นกล้องระยะเลนส์สามเลนส์หรือว่ากล้อง สาม ตัวนั่นเอง ในส่วนของตัวกล้องเลนส์แรกของเรานะคะ กล้องเลนส์หลักเลยก็คือ wide angle lens ค่ะ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งนิดหน่อยนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากด้านล่างมาที่ด้านบน แล้วก็ยังคงเป็นแบรนด์กล้อง Hasselblad เหมือนเดิม Micro Four Thirds นะคะ ระยะเลนส์จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิล และก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุด หก เค หกสิบ frame rate ภาพนิ่ง หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลเลยค่ะ เป็นภาพนิ่งที่ให้มาเยอะมากๆ แล้วก็คมชัดมากๆ และก็อัปเกรดมาในส่วนของ Dynamic Lens กว้างถึง สิบหก stop ต่อมานะคะเป็นระยะเลนส์ที่ สอง Medium Tele กันบ้างค่ะ Medium Tele นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม ซีมอส ระยะเลนส์ เจ็ดสิบ มิล แล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate ถ่ายภาพนิ่งได้ สี่สิบแปด ล้านค่ะ ระยะเลนส์สุดท้ายนะคะ Tele Camera ค่ะ Tele Camera นะคะมีการอัปเกรดในส่วนของตัวเซนเซอร์ ก็คือเซนเซอร์ใหญ่ขึ้น เซนเซอร์ หนึ่งส่วนหนึ่งจุดห้า ซีมอส นะคะ ระยะเลนส์ก็อัปเกรดขึ้นมานะคะ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ถ่ายภาพนิ่งได้ ห้าสิบ ล้านค่ะ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างนะคะ ก็ในส่วนของตัว Mavic สี่ Pro นะคะ นอกจากจะมีเซ็นเซอร์ที่ surround รอบทิศทางแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว LiDAR ที่เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเข้ามา แล้วก็ระบบของ V-SLAM ที่เหมือนกับตัว Air สาม เอส นะคะ ระบบ V-SLAM นะคะก็เป็นระบบที่สามารถเรียกกลับบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้ จี พี เอส ก็คือเป็นการสร้างแผนภาพในการกลับบ้านนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะมาในส่วนของรีโมทกันบ้างนะคะ อาร์ ซี Pro สอง นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะคะ ขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น เจ็ดจุดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับความสว่างที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ สองพัน นิต เวลาที่ไปเล่นข้างนอกก็คือจะสามารถสู้แสงแดดได้ดียิ่งขึ้น ระยะเวลาในการใช้งานก็คือ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอแสดงผลที่เป็น เอช ดี อาร์ สิบ บิตด้วยค่ะ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อนะคะก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบมาตรฐานนะคะ Built-in ความจำให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ วิธีการเปิดการใช้งานนะคะก็คือเราแค่ยกในส่วนของหน้าจอขึ้นแบบนี้นะคะ หน้าจอก็จะเปิดการใช้งาน จอยสติ๊กนะคะก็คือจะมีอยู่ด้านในคือเราไม่จำเป็นจะต้องถอดจอยสติ๊กเลย เราสามารถพับเก็บ โดยที่จอยสติ๊กของเราก็เก็บไปด้านในเหมือนกันนะคะ ยกจอแบบนี้ แล้วก็ตัวจอนะคะก็ยังสามารถปรับในส่วนของตำแหน่งได้นะคะ แบบนี้ หรือว่าเราจะปรับไปด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปุ่มก็ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดปิดการใช้งานเหมือนเดิม หนึ่ง ครั้งสั้นแล้วก็ หนึ่ง ครั้งยาว แล้วก็มีปุ่ม ห้า ดี ตรงจอยสติ๊กตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม Return to Home ปุ่มปรับโหมดความเร็วหรือว่าตัวเกียร์โหมดคันเร่งจอยสติ๊กนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาที่เห็นได้ชัดเลยในรีโมท อาร์ ซี Pro สอง นะคะ ก็คือจะเป็นตัว Dial ด้านหน้าตัวนี้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของการเชื่อมต่อตัวโดรนกับรีโมทกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราเปิดตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่เชื่อมต่อกับโดรนนะคะ แล้วก็เลือกรุ่นที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของตัว อาร์ ซี Pro สอง นะคะ ปัจจุบันก็เชื่อมต่อได้กับตัว Mavic สี่ Pro ตัว Air สาม เอส ตัว Air สาม เราสามารถกดเลือกซีรีส์ด้านซ้ายได้เลยค่ะ รวมถึงรุ่นที่เป็นตัว Mini สี่ Pro นะคะ หลังจากที่เราเลือกรุ่นที่เราต้องการเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ ให้เราเปิดในส่วนของตัวโดรนของเรานะคะ กด หนึ่ง ครั้งสั้นแล้วก็ หนึ่ง ครั้งยาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะตัวโดรนแล้วก็ตัวรีโมทก็จะเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะในการ setting ปุ่มที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นตัว Dial ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ตัว Dial ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็สามารถหมุนปรับได้นะคะ เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะหมุนปรับไปที่ตัว S หรือว่าตัวเป็น Speed Shutter นะคะ แล้วก็ค่า F ก็สามารถหมุนปรับได้ แล้วก็หมุนที่ตัว Dial แบบนี้ค่ะ ค่า F ก็จะเปลี่ยน ในส่วนของระยะเลนส์แรกนะคะ ที่เป็นตัว Wide Angle Lens เนาะ จะสามารถปรับค่า F ได้ สองจุดศูนย์ ไปจนถึง เอฟ สิบเอ็ด ก็สามารถหมุนปรับแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยน เราก็สามารถกดตรงนี้ลงไปหนึ่งครั้งได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ไอ เอส โอ อะไรเงี้ยได้ค่ะ และต่อมาสำหรับการ setting ตัว ห้า ดี นะคะ ตัวจอยสติ๊กตรงนี้ เราเข้าไปที่ สาม จุดด้านในนะคะ แล้วก็เข้าไปที่การควบคุม เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเจอคำว่าการปรับแต่งปุ่ม เราก็จะเจอการปรับแต่งปุ่มที่เป็นตัว ห้า ดี นะคะ ห้า ดี เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกค่ะ ก็คือ lower upper left right แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็คือสามารถปรับหรือว่าตั้งค่าตามที่เราต้องการได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโหมดต่างๆนะคะ ก็มีมาเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Master Shot Quick Shot Hyperlapse หรือว่า Panorama เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของโหมด Panorama ที่เป็น Free Panorama จะอัปเดตใช้งานได้กับกล้องที่เป็น Tele Camera ค่ะ ซึ่งการอัปเกรดมาในเลนส์กล้องนี้นะคะ จะทำให้การถ่ายวิดีโอเวลาที่เราซูมเข้าไปนะคะ คมชัดมากยิ่งขึ้นในระยะเลนส์นี้ค่ะ และต่อมานะคะในการเปลี่ยนระยะเลนส์นะคะ ถ้าเราอยู่ที่คูณหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือเราอยู่ที่ระยะเลนส์ที่เป็น wide angle lens หรือว่าเลนส์หลักนั่นเอง เราก็ใช้ในส่วนของตัว dial ของเรานะคะ ด้านขวาในการซูมเข้าไป ก็คือจะซูมได้ตั้งแต่คูณหนึ่งจนถึง สองจุดห้า ค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของระยะเลนส์ที่สอง medium tele ค่ะ ให้เรากดแตะไปที่ สองจุดห้า และหลังจากนั้นใช้ในส่วนของตัว dial นะคะ ซูมเข้าไปอีกจะได้ถึง หก เท่าค่ะ และต่อมาค่ะ ระยะเลนส์สุดท้าย Tele Camera ค่ะ เราก็จะซูมเข้าไปได้อีก ยี่สิบสี่ เท่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว Mavic สี่ Pro ของเรานะคะ สามารถถ่ายภาพได้แนวตั้งแล้วก็แนวนอน เรากดไปที่ ซี สอง นะคะ ด้านหลังที่เราตั้งค่าไว้ สามารถเซตหรือว่าตั้งค่าไปที่ ซี หนึ่ง ก็ได้ค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ จะสังเกตว่าตัวกล้องของตัวโดรนนะคะ เขาจะหมุนตะแคงแบบการถ่ายแบบแนวตั้งค่ะ โดยที่ไม่ขอบภาพไม่เสียความละเอียดนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการหมุนจอค่ะ ตัวกล้องของตัวโดรนนะคะ ก็จะหมุนตาม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทีเด็ดของ Mavic สี่ Pro ก็คือตัวกล้องสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เราสามารถไปตั้งค่าได้นะคะ ในส่วนของค่าโรงงานที่เซตไว้ให้นะคะ เราจะกดไปที่ ซี หนึ่ง แล้วก็ Dial ด้านขวาค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะสปรินหรือว่าหมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย และในส่วนของตัววิดีโอนะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิมเลยสำหรับการซูมแบบสำรวจ กดเข้ามาที่ม้วนฟิล์มนะคะ เข้าไปที่สำรวจ เราก็จะสามารถใช้ Dial ตรงนี้นะคะ ซูมตั้งแต่ระยะเลนส์แรก ไปจนถึงระยะเลนส์สุดท้ายคือ Tele Camera ค่ะ ในส่วนของการทิวกล้องขึ้นแล้วก็กล้องลงนะคะ ยังสามารถทิวกล้องลงได้ เก้าสิบ องศาเหมือนเดิม และก็ในส่วนของการทิวกล้องขึ้นนะคะ เพิ่มเติมมาเป็น เจ็ดสิบ องศาค่ะ การที่ทิวกล้องได้ เจ็ดสิบ องศา จะช่วยทำให้วิดีโอดูมีมิติ และได้มุมมองที่แปลกใหม่ และยังช่วยสร้างสรรค์วิดีโอให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น สำหรับเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับรีโมท อาร์ ซี Pro สอง นะคะ หลังจากที่เราอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะคะ รีโมท DJI อาร์ ซี สอง และ อาร์ ซี Pro สอง นะคะ ก็จะสามารถเล่น DJI Simulator หรือเรียกว่า Flight Sim เป็นแอปที่ใช้ทดลองบินก่อนบินจริงค่ะ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ DJI Simulator ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Basic Course ที่เป็นคอร์สหรือว่าด่านต่างๆ ให้เราเล่น และก็ Immersive Flight ค่ะ ก็จะมีด่านต่างๆ ให้เราบินนะคะ ก็คือจะเป็นแอปที่บินได้สมจริง ไม่ว่าจะเป็นการเรียก Return to Home ก็สามารถเล่นได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด่านปัจจุบันก็มี หนึ่ง ด่าน แล้วก็รออัปเดตในภายภาคหน้าค่ะ สำหรับเซตที่มีจำหน่ายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม เซต เซตแรกจะเป็นเซต Mavic สี่ Pro ที่เป็นตัวซิงเกิลนะคะ รีโมทที่ได้จะเป็น อาร์ ซี สอง แล้วก็ได้แบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน ใบพัดสำรอง หนึ่ง คู่ค่ะ และสำหรับเซตต่อมานะคะ เป็น Mavic สี่ Pro Fly More Combo เซตนี้ก็จะได้รีโมท อาร์ ซี สอง แต่ได้เพิ่มมาเป็นแบตเตอรี่ สาม ก้อน ได้แท่นชาร์จ ใบพัดสำรองเพิ่มมาเป็น สี่ คู่ และกระเป๋าค่ะ และสำหรับเซตสุดท้าย Mavic สี่ Pro Creator Combo เซตนี้นะคะจะได้รีโมทที่เป็น อาร์ ซี Pro สอง และแบตเตอรี่ สาม ก้อน แท่นชาร์จ กระเป๋า และใบพัดสำรอง สี่ คู่ค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะทดลองการใช้งาน DJI Mavic สี่ Pro นะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองการใช้งานได้ที่หน้าสาขา เพราะว่าเรามีพนักงานคอยให้คำแนะนำ เจอกันได้ที่ ดี เจ ไอ สาขา Fashion Island ชั้น สาม นะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับโดรนมาฝากกันเรื่อยๆ ฝากติดตามกันได้ที่ ดี เจ ไอ สาขา Fashion Island ได้ทุกช่องทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ